สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magiccode Channel นะครับ โดยผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ กับวันนี้ดวงรายเดือนนะครับ เป็นดวงรายเดือนที่เราพบกันทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับ จะแยกย่อยแต่ละหัวข้อคือการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับเนื้อหาของการพยากรณ์ดวงรายเดือนแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภนะครับ ท่านสามารถกดติดตามหมอแมนในช่องนี้นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ หากใครชื่นชอบเรื่องของตัวเลขก็ไปตามกันในแฟนเพจ Facebook ได้นะครับ ชื่อ The Magiccode ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้เลยนะครับ แล้วใครชื่นชอบการลุ้นการเสี่ยงโชคนะครับ สามารถเข้ากลุ่มนะครับ โดยแอดไลน์นะครับ M A N M G C Man M G C นะครับ แอดไลน์เข้ากลุ่มไปก็พูดคุยกันในกลุ่มนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ถึงคิวของชาวราศีกุมนะครับ หรือว่าลัคนาราศีกุมราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ไปจนถึง สิบสาม มีนาคม หรือผู้ที่ผูกลัคนาตามวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเนี่ยได้ลัคนาราศีกุมนะครับ ในเดือนธันวาคม หกสาม นี้นะครับ แน่นอนกุมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวโชคลาภนะครับ ซึ่งเป็นดาวที่แบบโอ้โหได้ผลดีเรื่องโชคลาภเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ดาวโชคลาภเป็นเกษตรก็หลายๆคนก็มีโชคมีลาภนะครับ คราวนี้ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยดาวโชคลาภดวงนี้เนี่ยเข้าสู่ภพวินาศนะครับ เกณฑ์ที่จะได้โชคลาภแบบฟุกๆง่ายๆเนี่ยมันก็บางลงนะ เกณฑ์ตรงนี้มันเบาลงนะครับ แต้มดาวในเรื่องของโชคลาภไม่ได้โดดเด่นต้องเด่นกันตามตรงนะครับ ส่วนแต้มบุญของใครใครจะถูกหวยใครบอกว่าดาวพฤหัสเข้าเป็นวินาศแล้วคุณยังมีโชคอยู่อันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับว่าแต้มบุญของคุณก็น่าจะยังสูงอยู่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยในเดือนธันวาคมนี้จะมีดาวอีกหนึ่งดวงที่ยกย้ายนะครับ นั่นก็คือดาวเสาร์นะฮะ ดาวเสาร์เนี่ยที่แรกสถิตเป็นลาภะอยู่เสาร์เป็นลาภะไอสิ่งที่คุณจะได้เรื่องของ คนอุปถัมภ์หรือว่า ความฟลุกในชีวิตลาภผลที่คุณจะได้ที่จะเข้ามาในชีวิตมันจะได้มาด้วยความวิริยะอุตสาหะมันจะได้มาแบบการที่ว่าอาบเหงื่อต่างน้ำนะครับ ต้องพยายามต้องวิริยะอุตสาหะต้องลงมือทำนะครับแล้วจะได้มานั่นคือเสาเป็นลาภะนะครับความเหน็ดเหนื่อยเป็นลาภเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอ เสายกย้ายแล้วนะครับเสายกย้ายแล้วในตำแหน่งลาภะเนี่ยตอนนี้ก็มีพระเกศนะครับ ไม่ต้องไปโฟกัสแล้วว่าเรื่องโชคลาภหรือว่าลาภผลในชีวิตอะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศเป็นเกษตรในวันที่ห้าเพราะฉะนั้นหลังวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยใครที่จะเดินทาง จะได้เดินทางใครที่จะปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์ใครที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของสถานที่ทำงานคุณมีแววและมีแววที่จะได้แล้วอาจจะมีแววมาก่อนแต่ว่ายังไม่ได้สำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวการงานของคุณคือดาวพระอังคารเนี่ยตอนนี้เขายังโคจรถอยหลังอยู่มันยังอาจจะไม่ได้เห็นวี่แววอะไรที่ชัดเจนมากนักนะครับแต่ว่าหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมดาวพระอังคารจะโคจรเดินหน้าและเป็นเกษตรเกษตรก็คือมั่นคงสมบูรณ์ความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานของคุณเนี่ยจะชัดเจนหมอแมนคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีนะครับคุณอาจจะได้ข่าวมาก่อนแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ข่าวก็ตามนะครับถ้าคุณได้ข่าวมาก่อนแล้วคุณอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้โยกย้ายยังไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่คุณจะไปชัดเจนหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาแต่ถ้าเกิดคุณได้ข่าวมาแล้วมีความชัดเจนแล้วตัวคุณก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะขยับไปไหนได้นะครับยังยังขยับขยายอะไรไม่ได้ก็คงต้องรอยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะนั้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับก็ดูแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามานะครับก็รับความเปลี่ยนแปลงนะครับมันไม่ได้แย่นะฮะทุกๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องโตขึ้นนะครับเรื่องของการเงินนี่คือสิ่งที่อยากจะแจ้งเตือนเลยฮะอยากจะบอกจะกล่าวกันราศีกุมเนี่ยคือดาวการเงินกับดาวโชคลาภเป็นดาวดวงเดียวกันนั่นคือดาวพฤหัสบดีนะครับช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศคุณมีเกณฑ์ที่จะกระเป๋ารั่วนะครับว่ากันตามตรง มีเรื่องของการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นงานราชงานหลวง การเงินที่ใช้จ่ายแบบจำเป็นที่ว่าเป็นรายจ่ายประจำเรื่องของหนี้สินนะครับค่างวดบ้านค่างวดรถค่าโทรศัพท์มือถือค่าบัตรเครดิตค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะเตือนกันนะครับก็คือรายจ่ายที่มันนอกเหนือจากรายจ่ายประจำนั่นแหละครับนะรายจ่ายที่นอกเหนือเช่นคุณอาจจะไปกินไปเที่ยวไปซื้อของไปผ่อนของเพิ่มนู่นนี่นั่นมันก็จะเป็นรายจ่ายเข้ามาเยอะนะครับในช่วงนี้อย่างน้อยๆเนี่ยช่วงประมาณสี่เดือนครึ่งนะครับก็คือตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยไปถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีหกสี่เนี่ยนะครับขอให้คุณบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะติดขัดมันมีเกณฑ์ที่จะกระเป๋ารั่วจริงๆนะครับอันนี้ไม่โกหกนะ การที่ว่ากระเป๋ารั่วเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าคุณมีอยู่เท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ้กระเป๋าหมอดูบอกกระเป๋ารั่วแต่ว่าฉันก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับถึงฉันจะจ่ายเยอะฉันก็ยังมีเงินใช้อยู่นะครับตอนนั้นก็เช่นเดียวกันว่าคุณมีเยอะอยู่นะครับแต่คุณอาจจะมีรายจ่ายที่มันมากกว่าปกตินั่นเองแต่สำหรับคนที่อยากจะเตือนจริงๆก็คือคนที่รายได้คุณก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับคุณที่รายได้เนี่ยคุณก็ได้เป็นเงินค่าแรงขั้นต่ำนะครับหรือว่าเป็นเงินที่แบบเดือนนึงเนี่ยหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้เยอะนะครับแล้วถ้าเกิดคุณไปเพิ่มรายจ่ายให้กับตัวเองในช่วงนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคุณจะต้องกลายเป็นหนี้เป็นสินแล้วมันจะลำบากนะครับอ่านี่ก็คือสิ่งที่มาเตือนกันนะฮะมันขึ้นอยู่ว่าคุณมีอยู่กับมือคุณเท่าไหร่นะครับแล้วคุณใช้ไปเท่าไหร่บริหารสัดส่วนให้ดีนะครับอ่าคุณอาจจะมีมี น้อยแต่คุณก็ใช้น้อยอย่างนี้คุณก็รอดนึกออกไหมอ่าเพราะนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีก็เป็นห่วงนะครับเตือนด้วยความหวังดีในเรื่องของการเงินนะครับถึงจะบอกว่าเอ่อมันมีจุดดีจุดอะไรยังไงผมยังณตอนนี้ผมยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ย ดาวการเงินของคุณเนี่ยมันเข้าเป็นวินาศนะครับถ้าจะหวังจะโชคลาภดาวโชคลาภดาวพฤหัสก็เป็นวินาศนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ดาว ศุกร์นะครับซึ่งเป็นเรื่องของตัวแทนของเกี่ยวกับเงินสดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมาโยกกับดาวเสาร์อีกนะครับแล้วก็เล็งกับพระราหูมันจะมีแต่เหลี่ยมเสียตังไงแล้วก็เลยต้องมาเตือนกันไว้นะครับนะแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่เดี๋ยว เดือนเมษายนปีหน้านะครับคุณจะกลายเป็นราศีที่โคตรน่าอิจฉาเลยในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะครับมองข้ามช็อตไปเลยนะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบเก้ามีนาคมปีหกสี่เนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงินดาวโชคลาภจะทับลัคนาของคุณนะอ่าทับปุ๊บคราวนี้มันไม่มีดีกว่านี้อีกแล้วดาวการเงินทับลัคดาวโชคลาภทับลัคนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงนั้นเราก็จะมาดูกันอีกทีว่ามีดาวอะไรที่มาสัมพันธ์ที่ส่งกำลังให้ดาวพฤหัสบดีดวงนี้แบบสำแดงเดชได้มากขึ้น นะนั่นแหละช่วงนั้นนะคุณจะเป็นราศีที่ โคตรน่าอิจฉาเลยนะแต่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ประคองไปก่อนนะเพื่อนเอ๋ยนะครับประคองไปก่อนนะพี่น้องนะอ่าด้วยความปรารถนาดีนะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่องของ การงานของคุณก็ได้บอกไปแล้วนะครับช่วงนี้บางทีหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจก็ขอให้คุณทนนิดนึงเพราะว่าดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานมันโคจรถอยหลังอยู่นะครับถอยหลังยาวมาเลยเนี่ยนะครับอะไรที่คุณแบบคาดหวังไว้เนี่ยมันดูไม่เป็นตามดั่งที่หวังมันจะดูถดถอยนิดนึงนะครับแต่หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีหกสามเนี่ยเรื่องของการงานของคุณเนี่ยมันจะปรับตัวดีขึ้นมันจะเริ่มมองเห็นวี่แววที่ดีมองเห็นแนวทางที่มันมีอนาคตเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานจะเจอมฤตยูซึ่งอังคารมฤตยูเป็นดาวของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงนะครับอย่าทำอะไรแบบเดิมนะต้องทำแบบใหม่ๆไอเดียใหม่ๆช่องทางใหม่ๆนะครับอย่างนี้ถึงจะได้ผลดีนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมรับรองว่าดาวการงานคุณดีนะครับ เสร็จแล้วเรื่องของความรักนะครับราศีกุมเนี่ยดาวความรักเป็นดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์ยังโคจรดีปกตินะครับเพราะว่าช่วงตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกาก็มาอยู่ในตำแหน่งกัมมะนะครับคุณอาจจะได้ รับการสนับสนุนหรือว่าพูดคุยช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะครับที่มาจากคู่ครองของคุณนะครับแล้วก็ดาวคู่ครองก็จะเดินเป็นลาภะในวันที่สิบหกนะครับตรงนี้แหละครับน่าสนใจเรื่องของโชคลาภเนี่ยสำหรับตัวคุณแล้วมันไม่เด่นนะครับสำหรับราศีกุมเนี่ย การจัดอันดับต่างๆหมอแมนก็ไม่ได้จัดอันดับไว้ให้เพราะว่าโดยสภาพดวงมันไม่เด่นนะครับแต่คุณมีโอกาสนะ พูดข้ามช็อตไปวันที่สิบหกเลยเพราะวันที่หนึ่งเนี่ยมันไม่เด่นนะครับวันที่สิบหกเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ครองของคุณโคจรเข้าลาภะนะเวลาเก้านาฬิกาวันที่สิบหกนะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ อันนี้เน้นเลยถ้าสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะ ถ้ามีแฟนนะครับแล้ว ช่วงนั้นเนี่ยคุณลองซื้ออะไรที่เกี่ยวกับแฟน ซื้ออายุซื้อปีเกิดซื้อวันเกิดซื้อเลขอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแฟนของคุณน่ะนะครับเพราะว่าแฟนมาเป็นลาภเห็นไหมแฟนมาเป็นโชคลาภและเป็นเทวีโชคนะครับ โอ้โหอันนี้สวยอันนี้สวยนะครับตัวคุณเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแสวงหาลาภผลได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะการเงินคุณก็เป็นวินาศนะดาวลาภะส่วนตัวคุณก็เป็นวินาศนะครับแต่ครั้นี้เนี่ย ดาวปัตตานีมาเป็นลาภะเออมันก็ได้ นิดนึงพอได้ลุ้นถ้าเกิดคุณมีแฟนคุณจะได้โชคจากคู่ครองคนรักนะครับแต่ว่าหมอแม่ไม่ได้จัดอันดับไว้ให้นะสำหรับราศีตุลนะเพราะว่าโดยรวมส่วนตัวมันไม่ได้เด่นนะครับก็ถือว่ามีทริคตรงนี้แล้วกันส่วนคนโสดบางทีก็อาจจะ ไม่ค่อย มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภอะไรเท่ากับคนที่มีคู่นะครับคุณก็อาจจะลองเอ่อเทสดูกับเพศตรงข้ามอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้อาจจะเป็นคนที่แบบ คุณคุยด้วยเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพศตรงข้ามคุณอ่ะนะครับหรือบางทีก็ได้โชคจาก ผู้หญิงเพราะดาวอาทิตย์เป็นเทวีโชคเทวีหมายถึง ผู้หญิงอ่ะเทวีอ่ะนะครับมันจะอยู่คู่กับราชาโชคนะฮะราชาโชคได้โชคจากผู้ชายเทวีโชคได้โชคจากผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ลองไปลุ้นดูแล้วกันก็สำหรับโชคลาภเนี่ยวันที่สิบหกจะเด่นกว่าสำหรับราศีกุมนะครับแต่ถามว่าเด่นมากไหมก็โดยส่วนตัวมันผมมองว่าไม่ได้เด่นมากเพราะดาวลาภะ ดาวโชคลาภคุณเป็นวินาศอยู่อย่าลืมนะครับไม่ได้เด่นมากนะแค่คุณมีตัวช่วยเหมือนมีแต้มบุญอยู่นะเออนะครับก็โอเคนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพเอง ก็ต้องระวังโดยทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งแปลว่าเรื่องของหมอเรื่องของยาเนี่ยมันเป็นวินาศนะครับเรื่องของสุขภาพอาจจะแบบ ทรงๆไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ไม่ดูแลตัวเองก็อาจจะแย่ลงก็ได้นะครับต้องระวังว่าดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นวินาศเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับโดยดาวพุธเองในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับเล็งกับพระราหูอยู่สุขภาพของคุณอาจจะมีเรื่องของการเจ็บคอทางเดินหายใจคัดจมูกเป็นหวัดเรื่องของการได้ยินเรื่องของหูอะไรต่างๆนะครับเอาหลังจากวันที่สิบสองแล้วเนี่ยพุธจะเดินหนีราหูไปก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปกติดีเนาะ เอาละครับครบถ้วนวันนี้นะครับสำหรับดวงชะตาราศีกุมในเดือนธันวาคมหกสามหากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยจะได้ <laughs> รับการแจ้งเตือนได้คลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ